เปิดไลฟ์สไตล์นักกีฬาวอลเลย์บอลออมสิน ศศิภาพรในวันที่ไม่ได้ใส่ชุดนักกีฬาบอกเลยว่าแซ่บมาก สำหรับออมสิน ศศิภาพร หัวเสาทีมชาติไทย แจ้งเกิดแบบเต็มตัวกับศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2022 หลังจากที่สร้างความเปลี่ยนแปลงให้ในเกมที่ไทยชนะตุรกี เรียกได้ว่าท็อปฟอร์มแบบสุดๆ ทำเอาได้ใจแฟนๆกีฬาทั้งประเทศ และก็เป็นคนที่น่าจับตามองมากที่สุด มือตบหัวเสาวัย 24 ปี ทีมชาติไทย หลังลงสนามถือว่ามีส่วนสำคัญ ด้วยการลงมาทำแต้มในจังหวะที่สำคัญจนเปลี่ยนทิศทางของเกมวอลเลย์บอล จึงทำให้ทีมหญิงไทยแซงชนะตุรกี 3-2 ได้สำเร็จ นอกจากนี้เธอยังคว้ารางวัลผู้เล่นทรงคุณค่าและหัวเสายอดเยี่ยม พร้อมกับพาต้นสังกัดป้องกันแชมป์วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกได้ในซีซั่นล่าสุด แต่หากใครที่เป็นแฟนคลับแล้วล่ะก็ วันนี้เราจะพาไปเปิดไลฟ์สไตล์ชีวิตนอกสนามของเธอคนนี้กัน ในวันที่ไม่ได้ใส่ชุดนักกีฬาวอลเลย์บอล ต้องบอกเลยว่าแต่ละชุดนั้นแซ่บเกินต้านมากๆ หรือในวันที่สบายๆใส่เสื้อยืดก็น่ารักไม่แพ้กันสำหรับประวัติออมสิน ศศิภาพร หัวเสาไพ่ลับทีมชาติไทยที่เคยได้ฉายาว่าออนอุมา 2 เพราะว่าเธอมีความโดดเด่นที่ตบหนัก ซึ่งเธอเกิดเมื่อวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2541 ปัจจุบันมีอายุ 24 ปี เป็นคนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มาพร้อมกับส่วนสูงถึง 178 เซนติเมตร จบชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ก่อนในตอนขึ้นม.6 จะย้ายมาเรียนที่โรงเรียนกีฬานครนนท์ได้จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เธอเริ่มเป็นที่รู้จักในปี 2012 จากการที่เธอนั้นเป็นหนึ่งในผู้เล่นยุวชนทีมชาติไทยแลนด์ชิงแชมป์อาเซียนปี 2012 ก่อนที่จะจบในอันดับที่ 2 รองชนะเลิศ ก่อนที่จะไปต่อสนามที่ใหญ่กว่าในปีเดียวกันกับยุวชนทีมชาติไทยชิงแชมป์เอเชียปี 2022 จบไปที่อันดับที่ 5 และในปี 2018 เธอได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขันทีมชาติไทยชุดมหาวิทยาลัยอาเซียนปี 2018 ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศและก็ได้เซ็นสัญญาเข้าร่วมกับสโมสร 3BB นครนนท์โดยได้รับการฝึกโดยโค้ชเอ็มจนฟอร์มของสาวออมสินนั้นกลับมาพังงาดอีกครั้งในปี 2018 สาวออมสินได้สร้างผลงานรับรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมประจำแมตช์การแข่งขันทำคะแนนไปทั้งสิ้นรวมทั้งหมด 21 แต้มทำให้สโมสรชนะแชมป์เก่าอย่างเจเนอราลี่สุพรีมชลบุรีไปอย่างขาดลอย และในศึกไทยแลนด์ลีกปี 2019 ถึงปี 2020 สาวออมได้หันมาซบสังกัดสโมสรไดมอนด์ฟู้ดวีซีจนถึงปัจจุบัน และในศึก AVC คัพปี 2022 สาวออมสินก็ได้เข้าร่วมด้วยเช่นกัน โดยเธอนั้นอยู่ในตำแหน่งหัวเสา และในเกมล่าสุดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม ปี 2565 วอลเลย์บอลหญิงไทยก็สามารถเอาชนะออสเตรเลียไปได้อย่างขาดลอย 3-1 เซต โดยผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องทำให้สาวออมสินติดรายชื่อเป็น 14 ตัวจริงของวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี 2022 ปีนี้ด้วยเช่นกัน แถมนัดแรกก็ได้ลงสนามเลย และในแมตช์ที่ชนะตุรกี ศศิภาพรก็ถือว่าเป็นตัวแปรสำคัญ หรือ super sub ในแมตช์นั้นอย่างแท้จริง สามารถเสิร์ฟตัดเกมรุกช่วยทำให้ทีมเก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่อง หลังจบเกมก็สามารถเอาชนะตุรกีไปได้ และเพจของวอลเลย์บอลนานาชาติก็ได้โพสต์ไฮไลท์ส่วนตัวของเธอลงเพจ จึงทำให้มีแฟนลูกยางทั่วโลกแห่มาชื่นชม รวมถึงหัวหน้าฝึกสอนทีมชาติตุรกี เอ่ยปากชมว่าพวกเขาเจอดาวเด่นคนใหม่ของประเทศไทยแล้ว